บางไอ้นนก็มองไม่เห็นนะดิมืมชะโดหรือเปล่ายังไม่เห็นตัวะโดก็เหมือนกูเลยเนี่ยแบบนี้ตรงนี้ยัง่เห็นตัวเห็นยังยังมาบุบน้ำขึ้นไอเต้มันอยู่ที่ตามการทักเท่หองแฝงเข้าใจไหมยังไม่เห็นตัวนั้นลบลากขึ้นเลยเตี๊ยหักได้ตักข้างหลัง จริงวู้ๆๆโตๆโน่นๆโน่นๆ